ผมวิชาญ ภูวิหาร ใน ฐานะ พรรคการนำใหม่นะครับได้ มาเปิดบริษัทปฏิวัติแล้วก็ได้มาขาย อาหารกล่องนะครับแล้วก็ได้ ไป คุยกับ ชาวบ้านนะครับ ในการ ตำรวจเดินมาพอดีนะครับก็ได้บอกว่า รัฐธรรมนูญฉบับมีชัยนั้นเป็น สิ่งที่ผิดนะครับ ไปร่วมแสดงประชามตินั้นพรรคการเมืองใหม่ไม่ร่วมแสดงประชามติเพราะเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ ต่อมาตำรวจจราจรคนนั้นก็ได้ เดินไปบอกตำรวจ ที่ผอ.พิบูลมังสาหารหลายคนนะครับได้ นำกำลังมาจับกับผมวิชาญ ภูวิหาร นะครับแล้วผมก็ได้ นำเอกสารสามไม่สามให้กับตำรวจนะครับพันตำรวจโท คนหนึ่งนะครับแล้วก็จับผม ที่ ตลาดพิบูลมังสาหารมาที่สภอ.พิบูลมังสาหาร นะครับ ในขณะนี้ผมก็ได้ ถูกดำเนินการนะครับ ด้วยการพาผมไปที่โรงพยาบาล ประสาทที่จังหวัดนะครับ โรงพยาบาล ประสาทที่จังหวัด อุบลราชธานีและ ตรวจแล้วก็ไม่มีผลเป็นโรคประสาทแต่อย่างใดนะครับแล้วก็กลับมาครับแล้วก็ได้มา ร้อยเวรก็ได้ตั้งข้อหา ตำรวจก็ได้ตั้งข้อหาว่า ก่อกวนแล้วก็ปลุกระดมนะครับผมไม่ได้ทำการปลุกระดมนะครับ ผมได้บอกว่าพรรคการเมืองใหม่นี้มีมติไม่ร่วมแสดงประชามติ ในรัฐธรรมนูญฉบับมีชัย วิกลจริตก็ไม่ถูกต้องนะครับเป็นสิ่งที่ผิดนะครับเพราะเอานโยบายไปใส่ไว้เต็มเลยในรัฐธรรมนูญ หน้าที่ของรัฐธรรมนูญนั้น คือรักษาประชาธิปไตย ประชาธิปไตยยังไม่มีจะไปรักษาอะไรครับในเมื่อ รัฐธรรมนูญจะไปรักษาประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นแล้วรัฐธรรมนูญมีหน้าที่รักษา นโยบายมีหน้าที่สร้างคนละอย่างกันจะเอาไป ปนกันไม่ได้ รวมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้ว จึงผิดรัฐธรรมนูญฉบับมีชัยนี้จึงผิดนะครับไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมได้รับการจับกุมและอยู่ในห้องขังอยู่ในที่ สถานีตำรวจสภอ.พิบูลมังสาหารนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ยกเลิกการแสดงประชามติรัฐธรรมนูญ ฉบับมีชัยที่จะถึงวันที่ 7 นี้นะครับโดยอย่างเด็ดขาดแล้วหันมาสร้างประชาธิปไตย ตามแนวทางร.5 ร.6 ร.7 ตามนโยบาย 66/23 ขั้นตอนที่ 2 คือทำอำนาจอธิปไตยให้เป็นของปวงชน ด้วยการมีรูปธรรมคือมีพรรคการนำใหม่ ประชาชนปฏิวัติสันติ ต้องมีพรรคของประชาชนถ้าไม่มีพรรคของประชาชนนั้นก็แก้ปัญหาบ้านเมืองไม่ได้นะครับพรรคนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้น พรรคการนำใหม่ พรรคของประชาชนดำเนินการโดยประชาชนเองนะครับ ประชาชนได้ มีพรรคการนำใหม่แล้วนะครับก็ ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสนับสนุนสร้างประชาธิปไตยนะครับ มีทั้งหมดก็มีพรรคการนำใหม่ประชาชนปฏิวัติสันติมีสภาประชาชนปฏิวัติสันติแห่งชาติมีสหมวลชนปฏิวัติสันติมีสหกรณ์ปฏิวัติสันติมีบริษัทปฏิวัติสันตินะครับโดยการสร้างประชาธิปไตยในรูปแบบที่ มีสภาประชาชน หมู่บ้านสภาประชาชน ตำบลสภาประชาชนอำเภอสภาประชาชนจังหวัดนะครับ สร้างสภาประชาชนทั้งหมด 4 ระดับนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาได้เลยนะครับเป็นการเปลี่ยนหรือไม่ก็ทำการเปลี่ยน การ สภานิติบัญญัติให้เป็นสภาประชาชนปฏิวัติสันติแห่งชาติก็ได้นะครับมีตัวแทน เขต2 คนตัวแทนเขต1 คน ต่อ1 อำเภอนะครับแล้วก็ตัวแทนอาชีพ ตัวแทนอาชีพคืออาชีพอันไหนมากแต่ละอำเภอนะครับก็ เอาบุคคลนั้นมาเป็นตัวแทนอาชีพนะครับ อำเภอละ2 คนทั้งหมดก็มีประมาณถึง 3,000 คนถึง 5,000 คนนะครับก็ จะแก้ปัญหาได้เป็นสภาประชาชนปฏิวัติสันติแห่งชาตินะครับแล้วก็ มีพรรคการนำใหม่นะครับประชาชนปฏิวัติสันตินะครับเป็นการร่วมมือระหว่างกองทัพกับประชาชนนะครับตามนโยบาย 66/23 ด้วยการทำอำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทยให้เป็นจริงนะครับเป็นการสร้างประชาธิปไตยที่สมบูรณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการ รูปธรรม คือประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะครับก็คือ มีพรรคการนำใหม่ประชาชนปฏิวัติสันตินี่คือประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลผมก็ใส่เสื้อในขณะที่อยู่ในห้องขังนี้ก็ใส่เสื้อประชาธิปไตยนะครับ มีทั้งหมด5ข้อนะครับ1อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน2เสรีภาพบุคคลบริบูรณ์3ความเสมอภาค4หลักนิติธรรม5การปกครองจากการเลือกตั้งการปกครองเลือกตั้งนั้นมีสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดคือขั้นตอนแรกคือ ข้อที่1ทำอำนาจอธิปไตยให้เป็นของปวงชนนี่แหละครับทำให้เป็นจริงนะครับ ด้วยการมีรูปธรรมชัดเจนก็พรรคการนำใหม่ประชาชนปฏิวัติสันติ เพราะฉะนั้นแล้วผมวิชาญ ภูวิหารนะครับในฐานะกรรมการ คณะกรรมการประจำของพรรคการนำใหม่นะครับขอเรียกร้องผ่าน จากห้อง ขังถึงสพอ.พิบูลมังสาหารว่าผมขอ ปฏิบัติธรรมด้วยการ ไม่กินข้าวหรือไม่ คืออดอาหารนะครับ จนกว่าจะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะ ยกเลิก การ แสดงประชามติวันที่ 7 นี้เป็นต้นไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับผมขอต่อสู้อย่างสันติอหิงสา และขอสนับสนุนคสช.นะครับ ขอสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปและเป็นห่วงและก็รักคสช.รัก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นห่วงไม่อยากจะให้พังนะครับอยากให้จะเป็น รัฐบุรุษนะครับอภิมหารัฐบุรุษเลยทีเดียวที่จะแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองสร้างประชาธิปไตยนะครับ ร่วมกับประชาชนมาอยู่ฝ่ายประชาชนคือพรรคการนำใหม่พรรค การนำใหม่ประชาชนปฏิวัติสันติเป็นพรรคธรรมชาติเป็นพรรคของประชาชนนะครับ เป็นการแก้ปัญหาชาตินะครับเป็นการ ปฏิวัติสันติเปลี่ยนระบอบ เผด็จการให้เป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับก็จะแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองได้นะครับก็ผม วิชาญ ภูวิหารคณะกรรมการประจำของพรรคการเมืองใหม่ก็ขอเรียกร้องนะครับ ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสร้างประชาธิปไตยสมบูรณ์ให้สำเร็จ ในยุคของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี้นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุครับ